ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่เกม a r m d Warfare โดยผม b a r นี่เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ครับก็ยังคงเป็นการทดสอบรถถังและยานเกราะนะครับโดยทีมงานเนี่ยได้ทำการส่งเจ้ารถถังและยานเกราะมาให้ผมได้ทดสอบเพิ่มอีก2คันนะครับซึ่งเจ้ารถถังและยานเกราะ2คันนี้นะก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งนะครับของของรางวัลในกิจกรรม Battle Pass ครั้ง ล่าสุดที่กำลังจะเริ่มขึ้นนั่นก็คืออีดิ m a Legacy นั่นเองนะโดยเจ้ารถถังคันแรกที่ผมจะมาทดสอบก็คือเจ้าซองกุล915นะครับภายในเกมนี้มันเป็นรถถังประจันบาลหลักเทีย6สัญชาติเกาหลีเหนือนั่นเองนะครับและในส่วนของยานเกราะคันที่2นะครับนั่นก็คือเจ้ายานเกราะที่มีชื่อว่า Hunter AFV นะครับภายในเกมนี้มันเป็น AFV เทีย9ครับผมสัญชาติสิงคโปร์นะก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเจ้า2คันนี้จะ เป็นยังไงนะครับแล้วก็ผมจะใช้กฎเดิมนะก็คือในเกมเพลย์เนี่ยผมจะไม่พูดอะไรเลยจนจบคลิปเลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเห็นว่าเจ้ารถถังและยานเกราะทั้งสองคันนี้นะครับมีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดีได้นะครับฝากผมไปบอกทีมงานได้นะเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาต้องการฟีดแบ็กในระดับหนึ่งนะครับว่ารถถังและยานเกราะมันไม่สมดุลยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู เกมเพย์ของเจ้ารถถังและยางเกราะทั้งสองคันนี้กันเลยฮะ No bends Não! target. DC. Load SABO. Identify Target. They get us hard. Emma? Identify Target. Target. Awful. Awesome, take. Identify target. Hustle. Tank. Ricochet. No effect. Penetrated. Smoke out. Move. Move. Thread. what a shot Identify target. Hostile, awesome, PC.